ฮายยองครับทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะไปสวนสัตว์กัน ซึ่งข้างหลังเนี้ยก็คือน้องติดนะคะ แต่ก่อนจะไม่มีนะ แต่แบบน้องติดก็เลยแบบมันรกๆนิดนึง <laughs> คือเราแต่งหน้าแล้วคือเราลืมทำคลิปแต่งหน้าไว้ ซึ่งทุกคนอยากให้เราทำคลิปแต่งหน้าแต่เราไม่ได้ทำ เราลืมนะคะ แต่ก็จะมาแนะนำสกินแคร์ก่อนที่เรา แต่งหน้า <laughs> สกินแคร์ก็เหมือนคลิปแรกที่เราทำเลยนะ แต่แบบมันก็เปลี่ยนแปลงไปนิดนึง ตัวแรกนะคะก็จะเป็นน้ำตบของฮาโนมุกินะคะ เป็นน้ำตบลูกเดือยนะ ซึ่งอันนี้ใช้มาขวดที่2แล้ว ดีมาก แล้วก็ต่อไปนะคะ ใช้น้ำตบแล้ว เราก็จะใช้เป็น สภาพยับเยินมาก เราจะไปซื้อใหม่ ก็คือใช้จริงนะคะ นี่ดู ใช้ตัวนี้ ตั้งแต่ป.5 แล้วอะ ใช้นานมาก แล้วก็กันแดดนะคะ เป็นกันแดดที่แบบมันไม่มันเลยอะ ชอบมาก ต่อไปก็จะเป็นดีดีครีมนะคะ เป็นของนามิอีกแล้ว ตัวนี้คือมันดีมากเลยเว้ย สำหรับคนที่แบบแต่งหน้าเบาๆเว้ย แบบเนี้ย ดีมาก และคอนซีลเลอร์ไม่มีคอนซีลเลอร์นะคะ <laughs> ใช้เป็นเอาไว้ทาใต้ตานะคะ เป็นของอะไรวะ Maybelline นะคะ Maybelline Maybelline New York <laughs> ใครดู Maybelline New York <laughs> ก็ ลิปของเรานะคะ ก็จะใช้เป็นตัวเดียวเลยก็คือ เป็น tint ของ Intuit นะคะ เป็นเบอร์ 01 นะคะ สีพีช นี่เราก็จะทายเลย เฮ้ย <laughs> คือมันน่ารักมากเลยทุกคน ตอนนี้เราอยู่ ในรถกอล์ฟ เย้ รอคิวนานมากเลย พ่อขับ โอ้น้อง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
นี่ไง เนื้อทราย นี่เขาเรียกว่าเนื้อทราย เป็นกวางขนาดกลาง
ว้าว อุ้ยนี่ไงข้างหน้าเรา
นี่แบบเป็นเต็มเลย
นี่น่ารัก อ๋อ ห้ามลงจากรถพ่อ
นี่ตรงนี้ปิดอ้าวนี่พ่อจับให้แล้ว
อุ้ยกำลังกินอาหารอยู่
เห็นไหม
คือ
นี่เรียกว่ากวางกา
อุ้ยอยู่ใกล้มาก
ทำไมสวยจัง นางปิดดาบ
<laughs> เรากำลังไปหาสิงโตนะครับ ใช่หรือเปล่า ใช่แหละ ว้าวเราจะเจอสิงโตโผล่มานะครับ อยู่ไหนเอ่ย <laughs> นี่ น้องอยู่ตรง นี้ น้องแมวใหญ่ ไหน นี่น้องสิงโต นี่เราก็มานั่งข้างหลังนะครับ บ๊ายบายน้องเสือน้องสิงโตบ๊ายบายบ๊ายบายเป็นสิง
หันหน้ามา ลงไปลง
อุ้ยน้องสวยมาก
มาลงมาถ่ายดีๆมาตั้ง
บาย
เชือกที่ใส่ฟางวัว ชี้ไปให้
อันนี้ เป็นเตา ไปดูนกไหม
ปะ
ไปดูนกไหม
กว่า6ไร่สูง 45 เมตรค่ะระยะทางกว่า 300 เมตรนะคะ เราจะให้นักท่องเที่ยวเดินชมไปทางเส้นทางชมนกนะคะ เราจะไม่ให้ออกนอกพื้นที่ต่อไปก็จะเป็นโซนแสดงสัตว์ทุ่งแอฟริกานะคะ ท่านไหนยังไม่เห็นนกเพนกวินแสดงว่ามายังไม่ถึงสวนสัตว์อุบลนะคะ เพราะว่าโซนแสดงนกเพนกวินเป็นโซนแสดงน้องใหม่ล่าสุดของสวนสัตว์อุบลราชธานีนะคะ สว่างสดใสมีออร่าเลยค่ะลองดูค่ะ
แม่ขึ้นไปข้างบนไหม
เป็นนกยุงป่ะ ให้แม่
โอ้ my god เสียงโอ้
แม่ฟังหน่อย
โอ้ ยเสียงน่ากลัวนะปวดหู
มันเป็นนก
อ๋อเหรอ
เออ
<laughs> เขาดูแต่เสียงรถ
ไปได้เหรอ
นี่น้อง มันจะหมดเวลาแล้ว ตัวมาอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ น้องมาลาย นกกระจอกเทศ อุ๊ย มีอะไรด้วยน่ะ อุ้ยอย่าเพิ่งไปอึ๊บ ไปเลย บ๊ายบาย น้องยีราฟ อุ๊ย <laughs> มันเป็ดเลยอะ
มันจะเอ็นตัวลง
<laughs> มันเหมือนลิงอะ ตัวเมื่อกี้ น้องตัวเล็กมากเลยอะเกือบหาไม่เจอ เออ
อย่างระวังนะตรงกลาง ย่าน้ำแย่
อุ้ย ตรงนี้ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า อากาศแบบนี้ ได้
มันหนีไปขึ้นแล้ว
กินอิ่มแล้วเราก็จะกลับบ้านนะคะทุกคน อิ่มมากเลยอ่ะแต่แบบเนยมันเด้งใส่อ่ะ <laughs> โคตรเจ็บ ให้ครับทุกคน เราก็จะมาพูดเรื่องเราไปสวนสัตว์วันนี้นะคะ ซึ่ง พูดว่าซึ่งเยอะมากอะวันนี้ ซึ่ง <laughs> เป็นคนที่เดี๋ยวคำว่าซึ่งมากเลยอะ วันนี้นะครับ เราไปสวนสัตว์มาใช่ไหม แล้วคือก่อนที่จะไปสวนสัตว์แม่ก็บอกกับเราว่าจะไปไหนไหม หรือว่าจะไปแค่ห้างเฉยๆ แล้วก็บอกว่า อยากไปสวนสัตว์ อยากไปสวนสัตว์เพราะมันเป็นความทรงจำที่ดีมากๆ ตอนเด็กๆอะ ตอน8ปีที่แล้วเลยอะ ยังจำได้อยู่ 8ปีที่แล้วเราก็ไปสวนสัตว์บ่อยมาก แล้วคือหลัง8ปีไปก็คือไม่ได้ไปอีกเลย มันก็เลยคิดถึงก็เลยอยากไปนะครับ คือมันไม่ค่อยมีเยอะเท่าจังหวัดอื่น แต่ก็ เป็นทริปที่ดี ใช่ เราไปสวนสัตว์เสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็ ไปกินย่างเนยเลย ก็คือไม่ได้ไปไหนเลยนอกจากสถานที่นี้ ไปกินย่างเนยแล้วก็ กลับบ้าน ก็คือย่างเนยอ่ะเป็นอร่อยมาก เป็นร้านที่อร่อยมาก ความอร่อยต้องแลกกับความเจ็บปวด คือมันแบบ มันระเบิดใส่อ่ะ <laughs> คือมันเด้งใส่อ่ะ เข้าใจปะ ร้อนมาก คือเจ็บมากเว้ย ตัวมันไปหลายแผลมากเลยอ่ะ แต่ก็อร่อยดี ทุกคนครับ เดี๋ยวถึงเวลาที่เราจะไปนอนแล้วก็ไปดู Haikyuu แล้ว บ๊ายบายครับ Good night ครับ